ก็วันนี้จะมา พาไปฟังหวอเบอร์ แปดจุดห้า ดังยังไง เนี่ยก็จะเป็น rare item คือของสะสม
วอวอกับเมียอะไรดังกัน
หวอกับเมียอะไรดังกว่ากันนะช่าง
โอ้ยถ้าผมกระแทกเข้าไปเมียก็ต้องร้องอ่ะ
มาดูว่ามันจะดังแบบไหน อ่ะ อันนี้
เห็นแล้ว
อันนี้เบาๆพอ อันนี้แค่คางนะ ยังไม่ได้เปิดดัง เออ อันนี้แค่คาง คางเฉยๆ อันนี้ยังไม่ได้เปิดดัง ซ้อมไว้ก่อน ซ้อมไว้ก่อน เดี๋ยวเขาไล่เอา อ่า เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลย วันนี้มาที่เดิมจากสถานที่ เอ่อ สนามบอลมิตรผลที่เดิมของเราเลย ก็เราก็ไม่มีที่ไหนแล้ว เพราะรถมันคันใหญ่เนาะ สถานที่คือแบบว่า ตรงเนี้ยมันเอื้ออำนวยที่สุดแล้ว เออ มันเอื้ออำนวยที่สุดแล้ว วันนี้เราก็มาแบบว่าท่ามกลางสายฝนเลย แต่เราก็ไม่ได้ย่อท้อนะ เพราะว่านานๆทีที่เราจะมาเจอกันแบบนี้เนาะ วันนี้ก็มีแต่รถสีฟ้าสีน้ำเงินก็เลยมาในธีมสีน้ำเงินเหมือนกัน เออ แบบบังเอิญมาก เออ ก็เดี๋ยววันนี้พาไปดูใกล้ๆก่อน อย่างเช่นคันนี้ คันนี้ก็จะเป็นของเสี่ยป้อมขี้ไก่ เออ คันนี้เป็นทำทำขี้ไก่ อ่ะทำขี้ไก่ส่งคันนี้ เสี่ยป้อมขี้ไก่ คันนี้จะบอกว่า มันบ้า เจ้าของมันบ้ามาก คือมันแต่งแบบว่า มันเน้นแท้ทุกจุดอะเออ ไม่ว่าจะเป็น ขากระจกตัวนี้ก็จะต้องเป็นตัวท็อป เนี่ยขากระจกนี่บานนี้ปรับได้หมดเลยนะ มีไฟฟ้าหมดเลย ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แล้วก็ เออก็จะเป็นเนี่ยชุดหน้าเนี่ย เป็นอะไรแต่ง จะเป็น rare item ของสะสม ของเอ่อเมกาทั้งหมดเลย ก็เนี่ยคือคนมันบ้า มันบ้าจริงๆ คือถ้าวันไหนนะ เห็นเอ็มไปเชียงกงปุ๊บนะ เย็นมามันต้องมารอที่บ้านเลย เพราะว่ารอเอาอะไรแต่ง เออ เนี่ยมันก็ค่อยๆเติม มาทีแรกรถมันดูไม่ได้เลย ก็ค่อยๆเติม จะเน้นเป็นแท้ทุกอย่างเลย นี่เน้นเป็นแท้ แท้หมด แล้วก็มีหวอ นี่คือ item เด็ดของเราเลย อันนี้หวอเบอร์ แปดจุดห้า เลย คือตัวที่ราคาแพงที่สุดในตอนนี้เลย คือเปิดนี่คือจะดังแบบว่าโหสนั่นมาก แต่เราค่อยพาไปชมคลิปตอนเปิด เดี๋ยวเราแนะนำอย่างอื่นก่อนนี่ก็จะเป็นชายต่อบางต่อ ก็จะเน้นส่วนมากจะเน้นงานทางอู่เราจะเน้นเป็นแท้ญี่ปุ่น เพราะว่าของญี่ปุ่นอ่ะ คือมันเงาก็คือมันเงาอ่ะ มันดูแลรักษาง่าย คือยังไงมันก็จะยังเงาอยู่อย่างนี้ อืม ก็คือมันสวยแต่เราก็ไม่ได้บูลลี่งานไทยนะ แต่คือคนชอบใครชอบมัน เป็น rare item ก็เหมือนเป็นนักสะสม เออ เป็นนักสะสมคือค่อยๆสะสมไป อืม ก็คือตามใจเลย นี่เราก็มาต่อคันนี้ คันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เมกา อันนี้สองร้อยสิบเมกาสองร้อยสิบก็จะเป็นของพี่แปะภูเก็ต ก็เป็นเลิศเกษสิริพร โห ที่นี่จะบอกว่า รถทุกคันแต่งเหมือนกันหมดทุกคันคือจำกันไม่ได้เลยจำกันไม่ได้เลยนี่ก็จะเป็นรถด่วนนี่สไตล์รถด่วนหกล้อด่วนนะสิบสองล้อเราก็ด่วนเช่นกัน วันนี้ก็จะมามาพบกับนี่พี่ใหญ่อย่างสิบสองล้อพี่ใหญ่อย่างสิบสองล้อคันนี้ก็จะเป็นของเลิศเกียรติสิริพรอีกเหมือนเดิมคันนี้เป็นคันใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาจากอู่ช่างโจคือคันนี้แล้วก็คันนี้จะเป็นผลงานจากทางอู่ช่างโจ คันนี้จะเป็นสิบสองล้อสิบสองล้ออันนี้เป็นวิกเตอร์สามสี่สี่อ่าวิกเตอร์สามสี่สี่คันนี้ก็จะเป็นงานพื้นๆคือเน้นเรียบหรูดูดี เน้นเรียบหรูดูดีคือสวยสไตล์แบบ clean clean บวกกับหมวกเราเป็นคาร์บงานคาร์บอนอ่าเป็นงานคาร์บอนคือเราจะบอกว่าหมวกเราเนี่ยนะ ข้อดีคือไม่ว่าจะเอ่อชำรุดไม่ว่าจะเก่ายังไงไม่ว่าแลกเกอร์จะหมองขนาดไหนคือนานวันไปเราสามารถซ่อมได้เคลมได้ตลอดอายุการใช้งานแต่มันก็ผิดกับงานของแท้นิดนึงก็คือว่างานของแท้คือแตกแล้วแตกเลยแต่งานของเราเนี่ยสามารถซ่อมได้ตลอดคือถ้ามีปัญหาอะไรติดต่อเราเข้ามาได้เลยเฮ้ยพี่มันแตกนะเฮ้ยพี่แลกเกอร์มันเก่านะเอออะไรอย่างเงี้ยคือเราให้คำปรึกษาแล้วก็เราส่งเคลมกับ ที่เดิมเออโรงงานเดิมที่เราสร้างขึ้นมาได้เหมือนกันค่ะแล้วก็มาต่อคันสุดท้ายคันสุดท้ายนี้คือจะบอกว่าคันนี้ item เลย item เลยคือนี่เน้นแบบว่าอันนี้เป็นรถของทางเอกนายเอกดาวรุ่งโรจน์อันนี้เป็นโปรเจกต์ของนายเอกดาวรุ่งโรจน์เลยคันนี้คือเป็นสิบสองล้อแต่เน้นเป็นแบบของแท้ให้เอ็มเป็นคนหาอะไรแต่ง ให้เอ็มเป็นคนหาอะไรแต่งไม่ว่าจะเป็นขากระจกตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยอ่าคันนี้อันนี้เป็นตัวท็อปเลยท็อปในที่นี้คืออะไรนี่ทางด้านขวามือเราเป็นตัว เกาะข้างประตูเลย ตัวท็อปนี่เป็นงานแท้ญี่ปุ่นเลยเน้นแท้ญี่ปุ่นอย่างเดียว คือบานเนี่ยปรับได้เหมือนเหมือนรถปิกอัพทั่วไปเลยที่ปรับบานซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยคือเราทำแล้ว คือแบบว่ามัน มัน มันใช้งานได้จริงอ่ะเออมันใช้งานได้จริงเพราะว่าไว้เวลาฝนตกไล่ฝ้าเออฝนตกไล่ฝ้าเฮ้ยเวลาถอยรถแล้วมองไม่เห็นเราก็จะปรับบานกระจกในสวิงลงข้างล่างเพื่อให้มันมองเห็นทางด้านหลัง เห็นมันมุมได้ดีกว่าเดิมเออก็คือแล้วแต่คนชอบอีกเหมือนเดิมเนาะเออก็ถ้าใครสนใจอะไรชิ้นไหนไม่ว่าจะเป็นส่วนมากเอ็มจะเป็นคนหาอะไรแต่งญี่ปุ่น ก็ถ้าใครสนใจจริงๆอย่างญี่ปุ่นเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็น rare item คือถ้าเป็นเป็นมือหนึ่งอ่ะคือมันเบิกแล้วมันแพงมากเราก็จะเล่นเป็นมือสองเพราะว่ามือสองเนี่ยสภาพแบบว่า เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเยอะมากแต่ก็ต้องรอก็ต้องรอแบบว่าค่อยๆสะสมอะคือนักสะสมอะเนาะคืออยากได้ต้องใจเย็นๆแล้วเดี๋ยวมันจะครบไปเองบางล็อตก็มาครบเลยบางล็อตก็มาไม่ครบก็แล้วแต่เนาะถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อทางเฟซ เฟซบุ๊กแล้วก็เพจแล้วก็ช่อง YouTube เอ็มตีนระเบิดได้เลยไม่ว่าจะเป็นหมวกจากทางเราไม่ว่าจะเป็นตัวทำสี ตัวทำสีแล้วก็ตัวคาร์บอน ทั้งสองตัวคือเอ่อประสิทธิภาพเหมือนกันคือสามารถเคลมได้ตลอดอายุการใช้งานเลย คือมีปัญหาอะไรทักถามเราได้เลยนะคะ แล้วก็ใครสนใจอะไรญี่ปุ่นหรือใครอยากจะแต่งห้องเครื่องเนาะใครที่ติดตามเราเราก็จะมีห้องเครื่องแบบแนวแบบ clean clean สวยๆแรงด้วย อันนี้คือมีเยอะเลย ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ ยินดีให้คำปรึกษาเลย มีตอนนี้มีเอ่อแบบว่าแบ่งจ่ายด้วยนะเออมีแบ่งจ่ายก็คือว่าสมมุติว่า พี่ครับผมอยากได้ชุดนี้ครับอยากได้ชุดนี้ คือแบ่งจ่ายมาเลย ไม่อยากไม่อยากใช้เงินก้อนไม่อยากแบบว่า หลบหลบแม่หลบเมียหลีกแม่ยายอะไรอย่างเงี้ยคือเราสนับสนุน <laughs> เออเราสนับสนุนก็คือให้ได้มาทำรถสวยๆเนาะคือเราแต่งรถอะรถมันไม่ไปไหน ชีวิตเราก็ใช้อยู่กับรถรถก็ทำงานหาเงินให้เรา คือเนี่ยมันคือความสุขเล็ก ๆ ของเออของลูกผู้ชายก็เรา ตัวเองก็พยายามพยายามเข้าใจอยู่ทุกวันนี้ เออก็วันนี้ก็ฝากผลงานไว้ด้วยทางอู่เอ็มตีนระเบิดทุก ๆ ช่องทางเลย คือ search เข้าไปหาได้เลยเอ็มตีนระเบิดคิดว่าน่าจะเจอในทุกๆ ช่องทาง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ